15 ขั้นตอนทำงานปลอดภัยบนเสาส่งแบบดับไฟ การรักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าให้กับประเทศ เป็นภารกิจที่สำคัญมากของกฟผ.แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานทุกคน ที่เป็นผู้ขับเคลื่อนภารกิจนี้ และมีผู้คนที่รักรอคอยอยู่เบื้องหลัง วันนี้เรามาทบทวน 15 ขั้นตอนทำงานปลอดภัยบนเสาส่งแบบดับไฟกัน ขั้นแรก ประชุมทำความเข้าใจขั้นตอนวิธีการทำงาน ทบทวนขอบเขตงาน และเตรียมความพร้อมทั้งคนและเครื่องมือ อุปกรณ์ เครื่องจักรทุกชิ้นก่อนเริ่มงาน โดยห้ามผู้ที่สุขภาพไม่พร้อม หรือพักผ่อนไม่เพียงพอขึ้นปฏิบัติงานบนที่สูง ทำตามขอบเขตที่ขอไว้เท่านั้น และห้ามปฏิบัติงานในสภาวะอากาศที่มีความชื้นสูง หรือฝนตกฟ้าคะนอง ประเมินความเสี่ยงก่อนเริ่มงาน กำหนดวิธีป้องกันการเกิดข้อผิดพลาด และนำไปปฏิบัติ ตรวจสอบและเตรียมความพร้อมระบบสื่อสาร สามารถติดต่อกับสถานีไฟฟ้าแรงสูงใกล้เคียงได้ จัดเตรียมแผนและอุปกรณ์รองรับสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับช่วยชีวิตบนที่สูง มีผู้ควบคุมงานที่มีทักษะความชำนาญ คอยควบคุมความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานแต่ละขั้นตอนตลอดเวลา สามารถสื่อสารระหว่างกันได้อย่างชัดเจน และปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงาน และคำสั่งของผู้ควบคุมงานอย่างเคร่งครัด สวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่เหมาะสม และขณะปฏิบัติงานอยู่บนที่สูง ต้องคล้องอุปกรณ์ป้องกันตกไว้กับเสาอย่างน้อย1จุด ทั้งในเวลาปฏิบัติงาน หยุดพัก หรือเปลี่ยนจุดทำงาน กรณีสายส่งยังจ่ายไฟอยู่ ห้ามยื่นส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย หรือวัตถุที่นำไฟฟ้า เข้าใกล้สายส่งไฟฟ้าเกินกว่าระยะดังนี้ สายส่ง 115 กิโลโวลต์ เข้าใกล้ไม่เกิน 1.5 เมตร สายส่ง 230 กิโลโวลต์ เข้าใกล้ไม่เกิน 2 เมตร สายส่ง 500 กิโลโวลต์ เข้าใกล้ไม่เกิน 4 เมตร การทำงานโดยวิธีดับกระแสไฟฟ้าหรือ Dead Line ก่อนปฏิบัติงานต้องได้รับการยืนยันจากศูนย์ควบคุมระบบส่ง ว่าสายส่งได้ปลดออกจากระบบต้องตรวจสอบเพื่อยืนยันความถูกต้องของการปลดสายส่งด้วย High Voltage Detector ก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้ง และสับ ground switch หัวท้ายของสายส่ง การทำงานโดยวิธีดับกระแสไฟฟ้า ground cluster ทุกเส้นที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ต้องผ่านการทดสอบความต้านทานด้วย clamp meter ก่อนทุกครั้ง ต้องใช้จับ ground ที่ tower ก่อน และต้องใช้ Grip All Clamp Stick จับ ground cluster ที่สาย conductor ตามลำดับ คร่อมจุดทำงานทุกจุด ใช้สาย ground ที่มีความยาวเหมาะสมกับจุดปฏิบัติงาน กรณีทำงานดับไฟต้องจับ ground คร่อมจุดทำงานทุกครั้ง ต้องจับบายพาสทุกครั้งที่มีการปลดหรือตัดต่อสายไฟฟ้า หลังจากปฏิบัติงานแล้วเสร็จต้องใช้ Grip All Clamp Stick ทำการปลด Ground Cluster ออกทุกจุด และต้องแจ้งศูนย์ควบคุม และพนักงานสถานีไฟฟ้าแรงสูง เพื่อขอนำสายส่งกลับเข้าใช้งานตามปกติ งานที่แจ้ง Release Clearance แล้วต้องไม่เข้าไปทำอีกโดยเด็ดขาด นอกจาก 15 ขั้นตอนนี้แล้ว ยังมีข้อควรระวัง 5 ข้อ ดังนี้ 1. ห้ามหยอกล้อหรือเล่นกันในขณะปฏิบัติงาน 2. ต้องผูกมัดวัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือ หรือใส่ใน Tool Bag เพื่อป้องกันตกหล่นตลอดเวลาที่ปฏิบัติงาน 3. ต้องใช้เชือกสำหรับรับ และส่งเครื่องมือ อุปกรณ์ ห้ามโยนโดยเด็ดขาด 4. ห้ามกระทำหรือประพฤติตนไม่เหมาะสม ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อตนเอง ผู้อื่น หรือทรัพย์สิน 5. ต้องมีแผนรองรับเหตุฉุกเฉินทุกครั้ง ขอให้ทุกคนทำตามขั้นตอนต่างๆอย่างเคร่งครัด จำใส่ใจไว้ตลอด เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของพวกเราทุกคน กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย